และในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาฮ่องกงก็กำลังเผชิญปัญหาทางการเมืองอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่มีการใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงค่ะ ถ้าถ้าเราย้อนไปดูเมื่อเดือนที่แล้วฮ่องกงก็ได้ผ่านกฎหมายที่จะตัดสิทธิทางการเมืองสสฮ่องกงที่มีพฤติกรรมไม่ภักดีต่อจีนซึ่งก็ทำให้สสฝ่ายค้านตบเท้าลาออกกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะและถ้าใครยังจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วค่ะโจโชวองและก็แอกนิสโชนะคะถูกสั่งตัดสินจำคุก สิบสาม เดือนครึ่งนะคะเพราะเป็นแกนนำการชุมนุมในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ และไหนๆเราก็ยังพูดถึงเรื่องฮ่องกงอยู่นะคะล่าสุดค่ะตำรวจฮ่องกงก็ได้จับแกนนำเพิ่มอีก แปด คนค่ะจากเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านรัฐบาลซึ่งถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในการจัดการกับผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลค่ะซึ่งทางตำรวจก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อของผู้ที่ถูกจับกุมเพียงแต่เปิดเผยว่าใน แปด คนนี้มีอายุระหว่าง ยี่สิบสี่ ถึง หกสิบสี่ ปีแต่ก็มีรายงานเล็ดลอดออกมานะคะว่ามีคนหนึ่งที่ถูกจับกุมด้วยก็คือนายเหลิงควักฮุงนะคะซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวชื่อดังของฮ่องกงค่ะซึ่งนายควักฮุงเขาก็ได้บอกนะคะว่ามันเป็นการคุกคามและการกดขี่ทางการเมืองของฮ่องกงอย่างร้ายแรงค่ะแต่เขาก็คิดว่ารัฐบาลก็ต้องการที่จะจับกุมคนที่เข้าร่วมการชุมนุมอย่างสันติและความผิดที่เขา เขาโดนเนี่ยคือเป็นการชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ในความเป็นจริงแล้วการชุมนุมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่ทั่วโลกและมันก็ไม่ใช่ความผิดอีกต่อไปอันนี้คือมุมมองของนายควอกคุงเท่านั้นนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดก็เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องสงสัยว่าละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงหลังจากที่พวกเขาได้ชุมนุมในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ย้อนกลับไปอีกเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจฮ่องกงก็ได้ฉีดน้ำแรงดันสูงและก็แก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมค่ะหลังจากที่มีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลในวันครบรอบการส่งมอบฮ่องกงคืนสู่จีนถึงแม้ว่าตำรวจจะสั่งห้ามไปแล้วนะคะว่าไม่ให้ชุมนุม และในวันดังกล่าวค่ะตำรวจก็ได้จับกุมผู้ประท้วงกว่าสามร้อยคนด้วยกันค่ะ สำหรับกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงนั้นเป็นการลงโทษผู้ที่กระทำความผิดที่เข้าข่ายว่าแบ่งแยกดินแดนล้มล้างอำนาจของรัฐบาลจีนการก่อการร้ายและการสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังต่างชาติหรือกองกำลังจากภายนอกค่ะซึ่งหลายประเทศทั่วโลกก็ โดยเฉพาะประเทศที่อยู่ในแถบตะวันตกต่างมองว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของชาวฮ่องกงที่มีมานานและตัวกฎหมายนี้เองก็มีความหมายที่กว้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบ่งแยกดินแดนล้มล้างอำนาจพวกนี้นะคะในมุมของเขารู้สึกว่ากว้างมากแต่มันเป็นการใช้กฎหมายนี้เพื่อลิดรอนเสรีภาพของชาวฮ่องกง
ก็มีผลตั้งแต่บังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็ได้เห็นสถานการณ์ที่เข้มงวดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการจับกุมแกนนำนะคะ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่โจชัว
ค่ะ
หว่องและแอกเนสโชถูกสั่งตัดสินจำคุกเกิน หนึ่ง ปีนะคะ สิบสาม เดือนครึ่งค่ะคุณนนนา
ค่ะ
และก็จะเท่ากับว่าเป็นการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนด้วยนะคะ ในเรื่องของฮ่องกงว่าหลังจากโจไบเดนเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้นำสหรัฐแล้วจะปรับเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไร